สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ KOM CHAD LUEK สปอร์ตนะครับเรากลับมาพบกันในวันนี้วันศุกร์ที่ หก เมษายนครับวันนี้ผมดุลพลทองสุขชวีและคุณอภิชาติรวีวัฒน์ก็รับหน้าที่นำข่าวสารในด้านของแวดวงกีฬามารายงานให้ทราบกันในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้ก็มีรายละเอียดมากมายนะ
ใช่ครับผมโดยเฉพาะวันนี้ก็คือวันศุกร์หรรษานะครับสัปดาห์หน้าก็ถือว่าจะปีใหม่ไทยแล้วนะฮะสงกงสงกรานต์ไงก็ขับรถขับรากลับบ้านกันให้ดีนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องแอลกอฮอล์ครับอย่าดื่มนะฮะดื่มแล้วก็อย่าขับก็อยู่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับคือเราจะมีเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตกันมากมายนะคุณหนุ่ม
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะฮะก็อย่าให้เป็นเทศกาลตายแล้วกันก็อย่าให้เป็นเทศเป็นเทศกาลของความสุขแล้วกันนะฮะกลับไปบ้านไปดูแลหรือว่าไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ดูแลกันไปนะฮะโดยเฉพาะวันนี้เรามีข่าวสารในวงการกีฬาไทยแล้วก็เทศมากมายเลยนะคุณหนุ่มนะ
ความสุขครับ ครับ กลับมาคืนนี้ก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับแล้วก็มีข่าวคราวของเทนนิสเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงของสกอร์บอร์ดครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้นะครับก็มีฟุตบอลแข่งขันยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนะคุณต้นครับ
ครับผมใช่ครับผมเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศในนัดที่สองครับแอตเลติกบิลเบาครับเสมอกับชาเก้สองประตูต่อสองครับเมตาลิฟคาคาคีฟครับเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งบาเลนเซียครับถล่มเลยครับอัสมาครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับฮันโนเวอร์ครับแพ้ในบ้านครับให้กับแอตเลติโกมาดริดครับหนึ่งประตูต่อสองครับ
ครับทางด้านของแบดมินตันออสเตรเลียนโอเพ่นโกลกลางปีนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวรอบสองพรทิพย์บูรณะประเสริฐสุขเอาชนะเฉินเซาเจียจากจีน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า รัชนกอินทนนท์นะครับแพ้หวังหลินจากจีน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด เก้าต่อยี่สิบเอ็ด แปดต่อยี่สิบเอ็ด นิชาออนจินดาพลครับแพ้ซุงจีฮุนจากเกาหลีใต้ สิบต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนประเภทชายเดี่ยวรอบสองสัพพัญญูอวิสิงหิงสานนท์นะครับ ก็แพ้ทาคุมะอูเอดะจากญี่ปุ่นไป สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ครับแล้วก็บุญศักดิ์พลสนะครับแพ้ต่อทอฟิกฮิดายัตจากอินโดนีเซียไป สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด ครับ
โอ้โหก็น่าเสียดายนะครับผมเราตกรอบไปถึงสี่คนเลยนะครับโดยเฉพาะน้องเมย์ครับรัชนกอินทนนท์ครับผมก็แพ้ไปอย่างเฉียดฉิวนะฮะ
ครับ อืม ครับ
หนึ่งประตูเอ้ยหนึ่งต่อสองเซตครับแล้วก็เจ้าแมนบุญศักดิ์ก็โอ้โหก็แพ้อีกนะฮะตอนนี้เราก็ผ่านนะผ่านด่านไปแค่คนเดียวคือคุณพรทิพย์นะฮะผมก็น้องพรทิพย์
อืมครับ อืม ครับก็เหลือแต่น้องพีทแล้วครับที่จะผ่านเข้ารอบแปดคนสุดท้ายไปนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะไปพบกับฮั่นหลีจากจีนนะครับซึ่งเป็นคนที่มาจากรอบคัดเลือกครับก็คงจะต้องเอาใจช่วยครับให้น้องพีทนั้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ลึกๆนะครับเพราะเหลือคนเดียวแล้วของไทยเรานะครับที่ออสเตรเลียครับ
ใช่ครับ ครับผมก็ติดตามเชียร์และให้กำลังใจครับสำหรับน้องพีทครับพรทิพย์นะฮะก็อยากจะส่งแรงใจแรงเชียร์นะของเราด้วยนะครับโดยเฉพาะของ
ครับ
KOM CHAD LUEK สปอร์ตเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องข่าวกีฬาแบดมินตันต่างๆมามากมายเลยนะฮะ
อืมครับส่วนในด้านของความเคลื่อนไหว สี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในยูโรปาลีกนั้นเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดเลยนะครับเกมการแข่งขันในช่วงของเมาส์กีฬารอบทิศครับ
ครับ
เมาส์กีฬารอบทิศนะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับ
ครับผมเป็นไง
สี่คู่นะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สองนั้นก็เรียกว่าทางด้านของชาวเก้นั้นบุกไปเสมอแอตเลติกบิลเบาสองประตูต่อสองนะครับ
ครับ ครับผม
โดยราชันสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับสองครั้งเลยครับจากคาสยานฮุสเตล่านาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ครับ
แล้วก็ลาอูกอนซาเลสครับยิงได้ครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ด
อืม
แต่ว่าแอตบิลเบาเนี่ยก็มาไล่ตีเสมอได้ทั้งสองครั้งนะครับ
ครับ
จากอีบาอิโกเมสนะครับนาทีที่สี่สิบเอ็ดแล้วก็มาเกลซูเซต้านาทีที่ห้าสิบห้ารวมผลสองนัดบิลเบาชนะ หกสี่ ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
อือหือ ครับ
อีกคู่ครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับบุกไปเสมอเมตาลิสคาคีฟหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดย ทางด้านของสปอร์ติ้งเนี่ยขึ้นนำก่อนจากลิกกี้ฟานโวสวินเกลนาทีที่สี่สิบสี่นะครับส่วนเมตาลิสนั้นก็ไล่ตีเสมอจากโจนาธานคริสตันโดนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับแล้วก็น่าจะเป็นชัยชนะ สองหนึ่ง นะครับจาก
ครับ
ไคลสตันซาเวียที่ได้จุดโทษนาทีที่หกสิบสี่แต่ว่า
อืม เป็นไง
ยิงจุดโทษไม่พลาดครับยิงไม่เข้านะครับ
โอ้โห ครับ
ก็ทำให้รวมสองนัดนั้นสปอร์ติ้งนั้นชนะไป สามสอง ครับอืม
ครับผม ขณะที่อีกคู่ครับ แอตเลติโกมาดริดครับ บุกชนะฮันโนเวอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม โดยแอตมาดริดครับ ได้ประตูจากอาเดียนโรเปสครับ นาทีที่ หกสิบสาม แล้วก็ลาดาเมลฟันเกาครับ นาทีที่ แปดสิบหก ครับ ส่วนฮันโนเวอร์ครับ ได้ประตูจากมาเมลบีรัมดิยูสครับ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับ รวม สอง นัด แอตมาดริดครับ ชนะ สี่ ประตูต่อสอง ขณะที่บาเลนเซียครับ ชนะอักซ์มาครับ ถล่มทลายครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ โดยได้ประตูจากอาดิสรามีคนเดียวครับ สอง ลูกเลยครับ ในนาทีที่ สิบห้า แล้วก็นาทีที่ สิบหก ครับ เคอร์ดี้อันเบลครับ นาทีที่ ห้าสิบหก แล้วก็พาโบพิอัตติครับ นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ รวม สอง ผล สอง นัดครับ เจ้าข้างคาวบาเลนเซียครับ ชนะ ห้า ประตูต่อสอง ครับ
ครับ
สำหรับผลประกบคู่ในรอบรองชนะเลิศนั้นครับ มีทีมตัวแทนจากสเปนเข้ามาสู่รอบนี้ถึง สาม ทีมเลยครับ โดยต้องเจอกันเอง หนึ่ง คู่ครับ ก็คือแอตติโกมาดริดครับ พบกับบาเลนเซียครับ ส่วนแอตเลติกบิลเบาครับ อีกหนึ่งทีมจากสเปนครับ ที่เคยเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะฮะ ตกรอบใน สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับจะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ
ครับ
โดยรอบรองชนะเลิศครับ จะแบ่งแบบ สอง นัดเหมือนเดิมครับทั้งเหย้าและเยือนครับผม
ครับ
แล้วก็นัดแรกครับจะเตะในวันที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็นัดที่สองจะเตะในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับเมื่อคืนนี้บาเลนเซียก็หลังจากที่แพ้มา หนึ่งสอง เนี่ยโหบุกหนักบุกแหลกเลยครับ
เอา ใช่ครับว่าส่งชุดใหญ่ full team เลยแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยมั่นใจได้เลยครับเจ้าค้างคาวเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะแต่
ครับ อืมชนะไป ครับแล้วก็ทีมจากสเปนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหโคตรสุดยอดเลยครับปี
ใช่ผมมากันเยอะมาก
ปีนี้เนี่ย
มากันเยอะมาก แล้วก็ลีกของสเปนเนี่ยบ่งบอกให้รู้เลยว่าเขามีความแข็งแกร่งจริงนะฮะไม่ไม่สำหรับแค่ถ้วยนี้แค่ถ้วยเดียวนะ
ครับ
ถ้วยอื่นก็ยังมีทีมจากสเปนไปเยอะแยะเลย
ครับ แชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
นะฮะ
ก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าทีมจะได้เข้าไปชิงกันเองหรือเปล่านะครับ
ครับ ใช่
ทางด้านของคืนนี้ครับก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่ครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าไซกาดงนิวคาสเซิลนั้นก็เตรียมที่จะบุกไปเยือนหงขาวสวอนซีนะครับ
อืม
โดยสถานการณ์ล่าสุดนั้น นิวคาสเซิลเนี่ย
ครับเป็นไง
ตอนนี้อยู่อันดับหกของตารางนะแล้วก็มีลุ้นที่จะขยับแซงขึ้นไปอยู่อันดับห้า
ครับ อืม
คือแซงเชลซีอ่ะถ้าเกิดว่าคว้าชัยชนะได้เพราะว่าตอนนี้มีห้าสิบสามแต้ม
ครับ
เท่ากับเชลซีนะครับถ้าชนะก็เรียกว่าเบียดขึ้นไป
อืม ครับขณะที่ทางสวอนซีเป็นไงฮะตอนนี้ทีมอันดับที่เท่าไหร่ฮะคุณหนุ่ม
คือตอนนี้สวอนซีเนี่ยอยู่อันดับสิบเอ็ดครับ
ครับ
แข่งสามสิบเอ็ดนัดมีสามสิบเก้าแต้มนะครับ
อืม
แล้วก็ผลงานหลังสุดนั้นก็รู้สึกว่าจะแพ้มาสองเกมนะครับ
ลุ่มลุ่มดอนดอนตลอดเลยครับ
อ่าครับ ขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยชนะมาสามเกมแล้วนะครับแล้วหวังที่จะคว้าชัยเป็นสี่เกมติดต่อกันนะครับก็ต้องติดตามครับโดยอารันพาดิวครับผู้จัดการทีมของสาลิกาดงนั้นก็
อืมครับ ครับผม
เรียกว่า มีการจัดทัพ
อือฮึชุดใหญ่เลย
โดยน่าจะได้ตัวเจมส์เพิร์สกองหลังดาวรุ่งที่เรียกความฟิตกลับมาช่วยแนวรับนะครับ
ครับมี อืม ครับ
แล้วก็มีตัวหลักๆอย่างทีมครูโยฮันคาบายโยนัสกูเดเลสนะครับแล้วก็มีสามประสานอย่างฮาเต็มเบนอาฟา
ครับ
เดมบาบาแล้วก็ปาปิซิเซ่
ครับ
ที่จะลงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะซิเซ่เนี่ย
เป็นไง
สามเกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงไปสี่ประตูแล้ว
โอ้โหก็ถือว่าฟอร์มฮอตน่าดูเลยนะครับผมขณะที่ทางเจ้าถิ่นครับแบรนดอนโรเจอร์ครับมีสภาพทีมที่สมบูรณ์มากครับผมเพราะว่าไม่มีปัญหาในเรื่องผู้เล่นที่บาดเจ็บแม้แต่คนเดียวครับเกมนี้นะครับคาดว่าจะส่งนะครับตัวหลักๆก็คือมิเชลวอร์มโจฮันอันเรนครับกิฟฟี่ซินกุสสันครับสกอตซินแคร์แล้วก็แดนนี่เกแฮมครับลงล่าตะข่ายอย่างแน่นอนเลยแล้วก็นะฮะเกมนี้เขาบอกเลยครับว่ายังไงอย่างน้อยนะฮะคือไม่ให้แพ้แน่เล่นในบ้านนะเพราะสถานการณ์ทีมตัวเองเนี่ยโอเคก็อยากจะให้มันรอดพ้นปลอดภัยนะถ้าเกิดว่าแพ้ในบ้านเนี่ยก็จะทำให้บรรดากองเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่านะมันไม่ค่อยดีเพราะแพ้สองนัดก่อนหน้านี้แล้ว
สุดยอดจริงๆครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ
ครับผม
ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยจริงๆแล้วก็มีนักเตะที่บาดเจ็บที่ไม่ได้ลงก็มีสจวตเทเลอร์นะครับฟาบิซิโอโคลอซินี่นะครับกาเบรียลโอแบตองแล้วก็ลีออนเบสนะครับที่ยังเจ็บอยู่ก็น่าจะ
ครับ อืม
ไม่ได้ลงสนามนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ละสายกาดงก็น่าจะดีกว่านะ
ครับผม จะดีกว่าใช่ครับผมเพราะว่า
เพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยก็ได้
อ่าฮะจะหืดขึ้นคอนะเกมนี้ก็แน่นอนเพราะว่าสวอนซีเวลาเล่นในบ้านเนี่ยโอ้โหนะแรงใจของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็นักเตะเขาเนี่ยคือพยายามสร้างศรัทธาให้กับแฟนๆบอลของเขานะฮะก็เล่นในบ้านเนี่ยหืดเหลือเกินนะที่คนจะมาแบ่งแต้มหรือจะมาเอาชนะเขาในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วเกมเนี่ยแน่นอนนิวคาสเซิลน่าจะเฉือนนะ
ครับ ครับ อืม
เฉือนอาจจะเป็นเฉือนช่วงท้ายๆด้วยแต่ถ้าเกิดว่าสกอร์แรกมาเนี่ยมันอาจจะไหลเป็นน้ำก็ได้ก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่ดูต้องดูที่ช่วงแรกๆนะเพราะว่าสวอนซี
ครับผมดูในครึ่งแรกก่อน
เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะบางทีก็ดีไปเลยนะ
ครับ โอ้โหบางทีนี่ดียังกับพระเอกนะบางทีก็สวมบทผู้ร้ายตลอดเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็จากฟุตบอลอังกฤษนะครับเราก็มากันที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับไทยพรีเมียร์ลีกครับ
โอ้โหเป็นไงฮะ ครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวที่จะต้องมาเล่ารายละเอียดกัน
ใช่ครับ
นะเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ทางไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือทุกๆเดือนเนี่ย
ครับ
สโมสรไทยพรีเมียร์ลีกเขาจะมีนัดทานข้าวกัน
ถูกต้องครับ
เดือนละหนึ่งครั้งนะครับประจำนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการถามกันถึงว่า
อืม
เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ไทยพรีเมียร์ลีกนั้นได้สปอนเซอร์มาเท่าไหร่
ครับ
มีกำไรเท่าไหร่และเงินหายไปไหน
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คำถามเนี่ยทางด้านของดรวิชิต
ครับผมเป็นไงฮะ
แย้มรุ่งเรืองนั้นก็คือ
ตอบได้ไหม
ตอบไม่ได้นะครับ
ตอบไม่ได้
ก็คือก็ทำให้เป็นที่ค้างคาใจเป็นที่สงสัยกันมาพอสมควรนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็เลยมีการมาเปิดแถลงข่าวที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ อืม
โดยทางด้านของผู้ที่จัดการสิทธิประโยชน์ของทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยก็คือทางบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตนะครับ
ครับ
โดยคุณอดิศัยวารินสิริกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทก็ได้มาเปิดแถลงข่าวโดยมีคุณรวิโหลทอง
ครับผม
ประธานที่ปรึกษาของสยามสปอร์ตนั้นก็มาด้วยครับ
ใช่ครับมากันชุดใหญ่เลยครับผม โดยเฉพาะคุณอดิศักดิ์นะครับได้เปิดเผยว่านะครับผม ที พี แอล ครับดูแลเรื่องการจัดการแข่งขัน ส่วนสยามสปอร์ตนั้นดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ ซึ่งสิทธิประโยชน์นั้นแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็คือเป็นโครงสร้างของรายได้ ตรงนี้เป็นค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่ขายไปแล้วนะ ในสัญญา สาม ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับโดย
ครับ
True Vision ครับถ่ายไทยพรีเมียร์ลีกครับ ขณะที่ เอ ที พี แล้วก็ ไอ พี เอ็ม ครับถ่ายดิวิชั่นสอง รายได้ตรงนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นครับ แปดสิบล้านสี่แสนบาทถ้วนนะฮะ นอกจากนี้ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามสปอร์ตยังกล่าวอีกว่านะครับสิทธิประโยชน์ในส่วนที่สองก็คือการหารายได้ครับหรือสปอนเซอร์ที่ขายล่วงหน้า สาม ปีเช่นกัน ตรงนี้ครับได้เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนไทยพรีเมียร์ลีกและ เอ ไอ เอส สนับสนุนในดิวิชั่นสอง รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ แปดสิบสาม ล้านบาท นอกจากนี้ครับการหาสปอนเซอร์ในการถ่ายทอดสดของฟรีทีวีที่ได้บริษัทไทยน้ำทิพย์นะครับยามาฮ่าปตท และก็เบียร์ช้างนะครับเข้ามาสนับสนุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกนะครับเป็นจำนวนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า ล้านบาท
อืมครับ
สรุปรายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นอยู่ที่
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยสิบแปด ล้านจุดสี่แสนบาท ก็คือ สองร้อย
อืม
กว่าล้าน
ครับไม่น้อยเลย
สองร้อยสิบแปด ล้านบาทนั่นแหละ แต่ตรงนี้ครับต้องไปดูที่โครงสร้างต้นทุนด้วยนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
แบ่งออกเป็นนะฮะคือการค่าดำเนินค่าเงินสนับสนุนทีมนะฮะเบี้ยเลี้ยงผู้ตัดสิน ค่าเช่าเวลา คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้นทุนดำเนินการคือการใช้จ่ายในทุกลีกนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ต้นทุนทางด้านการตลาดหรือว่าค่านายหน้านะครับ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
รวมแล้วนะครับมีต้นทุนนะฮะที่จะต้องใช้จ่ายทั้งสิ้นอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหลือผลกำไรนะฮะแค่ สามจุดเก้า หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อนั่นคือผลกำไรครับก็ประมาณสักแปดล้านกว่าๆต้อง
ใช่ครับผม ใช่ครับ แปด ล้านกว่าๆนาย
ต้องแบ่งด้วย
ต้องแบ่งครึ่งเนี่ยต้องแบ่งกับสมาคมด้วย
แบ่งให้สมาคม
แล้วก็ทางสยามสปอร์ตเนี่ยที่ดูแลในด้านนี้แบ่งคนละครึ่งคนละ
อ่าครับ ครับ ครับ
ห้าสิบ ห้า
อืม
ห้าสิบ เลย
ครับอืม
นะฮะ นายอดิศักดิ์ยังบอกเลยครับเมื่อคิดเป็นเงินแล้วนะครับคือมีผลกำไรแค่ แปด ล้านกว่าบาทนะฮะก็แบ่งกันคนละครึ่งก็เหลือ สยามสปอร์ตเอาไป สี่ ล้าน สมาคมเอาไป สี่ ล้านนะครับแล้วคุณลวีเนี่ยเขาเขาพูดเลยฮะว่านะฮะ
เราไปมาอะไรได้
ทางบริษัทเนี่ยไม่เคยคิดเลยจะมาหากำไรกับเรื่องฟุตบอลนะฮะ
อ๋อใช่ครับ
มันก็
ที่ผ่านมาสยามสปอร์ตเนี่ยเข้ามาทำฟุตบอลด้วยความต้องการอยากให้ลีกไทยนั้นเติบโตแข็งแรง
ต่างเหล่านี้จะได้
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามให้ลีกไทยได้รับความสนใจหลายๆครั้ง
เราทำดีๆผมว่า
อืม
เพื่อขาดทุนก็มากนะที่ผ่านมาเขาขาดทุนก็มากแล้ว
ทีมแต่ละทีมเนี่ยนะครับ
ช่วงเริ่มต้นนี่ขาดทุน
ก็บอกว่า ขาดทุนแน่นอนแล้วเขาพูด
ครับ
ไม่ใช่ว่าการทำฟุตบอล
เลยว่าตอนขาดทุนไม่เคยมีใครมาถามไม่เคยมีใครมาเหลียวแล
มันต้องถูกต้อง
ยืนยันว่าไม่ได้คิดหากำไรกับฟุตบอลเพราะว่าทางสยามสปอร์ตนั้นไม่ได้
แล้วไม่ต้องมีปัญหาอะไรซึ่งกันและกัน ทุกคนก็เหนื่อย
หุ้นของเขาไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรมากเลยนะฮะ
ครับ
นัด
หากใครมาเป็นสปอนเซอร์นะฮะเข้ามาสนับสนุนไทยพรีเมียร์ลีกก็พร้อมจะยินดีจะเปิดทางให้นะคุณรวิพูดเลย
อ่า
แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนี่ยคือเขาบอกเลยเขาตัดให้เลย
แล้วก็
นั้นเนี่ยเราเราเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่า
นะฮะหรือถ้าใครอยากจะเข้ามาดูแลสิทธิประโยชน์นะ สยามสปอร์ตก็บอกว่าเข้ามาได้เลยเพราะทุกวันนี้บริษัทยังขาดทุนอยู่
มันประกอบไปด้วยอะไรและแต่ละคนมีหน้าที่อะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นภาคีที่เป็นไม่ได้
เมื่อลงทุนไปแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลงทุนไปเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทรทัศน์นะสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาถือว่าเขาอยากจะช่วยให้วงการมันดี
เราจะแบ่ง สามส่วนก็คือ
อืม
นะฮะแล้วก็เขาพูดนะ
เราจะมีการ
คุณวิบอกว่าผมอยากจะบอกทุกสโมสรว่าเราต้องสามัคคีและปองดองกันอย่าให้แตกแยกความสามัคคีเหมือนบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในตอนนี้
อืม อืมครับ
นะฮะ ไม่เช่นนั้นฮะจะเป็นการฉุดวงการฟุตบอลให้ต่ำลงมา
อืม
สำหรับคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์นั้นครับที่บอกว่า นะฮะจะไม่กลับไปเล่นการเมืองแล้วเพราะมันเหมือนนรกนั้นนะฮะเป็นเรื่องของคุณเนวินนะแต่เมื่อเข้ามาสู่วงการฟุตบอลแล้วก็ขอให้คุณเนวินน่ะทำวงการที่สร้างสรรค์ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ๋อครับนั่นก็เป็นคำพูดของคุณรวินะ
นะฮะ ถูกต้องครับ
ซึ่งว่าวันนี้ก็มีการมาเปิดใจเลยแหละ
อ่ามีเสียงไหมของคุณรวิวันนี้
พูดกันยาวๆอ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณรวิก่อนครับ
อืม
ผมจะขอขึ้น บนเวทีเป็น <coughs> ครั้งแรกเลยนะครับ ที่จะขึ้นมาพูด เตรียมเรื่องไว้เยอะเลย แต่เพื่อนๆในบริษัทบอกว่า กลัวผมจะพูดเร็วเกินไป เราจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ไงก็ต้องมาชี้แจงกันให้เข้าใจว่า เรามาทำ ฟุตบอลตรงนี้ อยากให้ ไทยลีกมันเติบโต ใครจะมาคิดบ้างครับว่า ไทยลีกเราจะมีวันนี้ นะครับตอนนี้เรากำลังทำไทยลีกอยู่แล้ว ทางคุณโจสายุทธก็พยายามจะทำดิวิชั่นหนึ่งต่อ แล้วต่อไปจะลงไปดิวิชั่นสอง ขอร้องเพียงเลยว่าเรามาทำฟุตบอลให้มันดีดีกว่าและ เวลาชนะขอให้ชนะอย่างสง่าสง่ามีชนะอย่างสง่างามมีศักดิ์มีศรีนะครับ ถ้าคุณชนะอย่างไม่สง่างามเขาก็ต้องรู้โอเค แน่นอน คนข้างนอกเขาก็รู้เองว่ามันเป็นยังไงนะครับสร้างทีมให้มันดีนะครับ แต่งฟุตบอลถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราต้อง
ครับผมเนี่ยฮะเสียงของคุณรวิเลยมาพูดจากใจเลยเพราะว่าที่ผ่านมาคุณรวิเนี่ยอยู่คือไม่เคยออกทีวีไม่เคยออกสื่อไม่เคยอะไรเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่วงการกีฬาเนี่ยให้ความเคารพนับถือและบอกให้ฮะว่าจริงๆแล้วมีวันนี้ได้เนี่ยต้องยกยอดนะฮะยกความดีความชอบให้คุณรวิโหลทองเลยเพราะว่าแกมีใจรักกีฬาจริงๆรักฟุตบอลมากแม้ว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหจะจะหมดเงินหมดทองอะไรเท่าเท่าไหร่ก็เท่าก็ก็ไม่สนใจอยากให้วงการฟุตบอลมันดีขึ้นแต่ในมุมกลับกันดรกล้วยทับเนี่ยดรวิชิตแย้มบุญเรืองเนี่ยจริงๆอยากจะให้เป็นคนที่พูดมากกว่าเพราะตัวคุณเองเนี่ยเป็นประธานไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณจะต้องสามารถจะชี้แจงให้สโมสรสมาชิกหรือว่า
ครับ อยู่ข้างหลัง ครับผม ครับ
คนที่เข้ามาร่วมวงไพบูลย์ในกีฬาฟุตบอลเนี่ยรู้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่นี่ด็อกเตอร์นี่ดูนั่งนิ่งอย่างเดียวเลยนะฮะ
ครับ คือตอนตอนนี้คือทางด้านของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือเขาแบ่งใช่ไหมฮะคือดรคุยทัพเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ดรดรวิชิตเนี่ยนะครับก็จะดูแลเรื่องของการจัดการทั้งหมด
ใช่ บริหารจัดการ
แต่เงินนี่
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเหตุเนื่องมาจากคุณเนวินเนี่ยไปถามเองว่าเงินเนี่ยสโมสรแต่ละสโมสรเขาจะได้อะไรบ้างอะไรบ้างแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้แชมป์มาแล้วเนี่ยเงินสิบล้านบาทหายไปไหนเขาถามคุณดรวิชิตเนี่ยแหละวิชิตตอบไม่ได้ไงพอตอบไม่ได้ก็เลยจะต้องทำให้คุณระวิโหลทองหรือว่าสยามสปอร์ตที่ดูแลสิทธิประโยชน์เนี่ยต้องออกมาแล้วบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีการกินข้าวของสิบแปดสโมสรเนี่ยก็เรื่องนี้ก็คงจะไม่เกิดนะ
จะไม่รู้เรื่อง ครับ ใช่ฮะ
นะคุณหนุ่มนะ
ก็คือว่าคุณเนวินก็จุดประกายขึ้นมาจุดประเด็นขึ้นมานะครับถามว่า
ประกายเองใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็อย่างน้อยก็ได้มีการมาชี้แจงกันนะครับจะได้รู้ว่ารายละเอียดเป็นเท่าไหร่เงินเป็นยังไงนะครับ
ถูกครับ ถูกต้องครับจริงๆแล้วทำให้โปร่งใสนะครับทำให้แบให้เห็นเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริหารจัดการมาเท่าไหร่ถูกไหมฮะบริหารจัดการใช้เงินไปเท่าไหร่แต่ละปีแต่ละปีมาแจงให้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ลีกอาชีพของเราเนี่ยมันโตวันโตคืนมันขึ้นลิฟต์แล้วมันไม่ใช่เหมือนกับแบบว่าลีกที่แบบตกต่ำสมัยก่อนเนี่ยคนดูแทบจะนับหัวได้นักเตะเนี่ยจะมากกว่าคนดูด้วยซ้ำไปนะคุณหนุ่มแต่ทุกวันนี้ลีกมันโตขึ้นคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะฮะถ้ารวมแล้วทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะรวมแล้วทั่วประเทศเนี่ยเตะบอลเนี่ยโอ้โหใช้เงินมหาศาลเลยดังนั้นเงินต้องเคลียร์นะฮะถ้าเกิดว่าเงินแล้วไม่เคลียร์เนี่ยมันก็จะคางใจ
ครับ ครับ อืม
พอพอแบบว่ามันคาใจปุ๊บมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วคุณจะบริหารจัดการแล้วไม่ดีเนี่ยโดนว่าแน่นะฮะ
อืมครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เรามาสั้นๆกันที่ทางด้านของ บัวขาวปอประมุขหน่อยนะ
เป็นไงฮะความเคลื่อนไหว
ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ยืนยันว่าจะ
อืมครับ
ชกไทยไฟท์ในวันที่สิบเจ็ดนี้แต่ว่าทางทางค่ายปอประมุขก็รู้สึกว่าจะมีการขู่จะฟ้องเหมือนกันนะ
แน่นอน ฝูแน่นอนแล้วเขาบอกเลยว่างานนี้มีมือมีมือที่สามมาเสียมแล้วฮะแต่เราต้องตามเองครับว่ามือที่สามมือใครนะฮะมาเสียมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสามารถที่เขาส่งยื่นหนังสือไปสี่ฉบับแล้วนะฮะที่จะฟ้องร้องกลับนะฮะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตามสี่ฉบับเนี่ยบัวขาวโดนแน่นอนนะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ก็มีการขู่จะฟ้องทั้งทางด้านของผู้จัดไทยไฟท์นะครับแล้วก็ทางบัวขาวด้วยแล้วก็ทาง
ครับ
คุณธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มเนี่ยนะครับที่ว่าเป็นผู้อยู่ใกล้ชิด
ครับผม ใช่
อืม
ก็ติดตามกันเลยกันนะฮะว่าเป็นยังไงต่อนะฮะ
อ่าครับ อืม ครับสำหรับช่วงท้ายนี้เราเข้ามากันที่ทางด้านของ Sport Variety ครับก็มีเรื่องน่าสนใจทีเดียวครับ
สปอร์ตวาไรตี้
Sport Variety ในช่วงนี้ก็เป็นทางด้านของเทควันโดใช่ไหมครับคุณต้นครับเป็นไงครับ
ใช่ครับผม ก่อนทัพนักกีฬาจะไปโอลิมปิกเกมตอนนี้เขามีความพร้อมอย่างไรบ้างแล้วก็ตอนนี้การเตรียมการอย่างไรก็ต้องน่าติดตามนะเพราะว่านักเทควันโดเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่มีความหวังของคนไทยในโอลิมปิกเกมในครั้งนี้นะฮะ
อืม ครับและวันนี้ครับผมดุลพลทองสุขชวีและคุณอภิชาติ รวิวัฒน์ต้องลาไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ จากความสำเร็จของทัพนักเทควันโดทีมชาติไทยที่สามารถคว้าตั๋ว สาม ใบไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเจ้าไอเป็นเอกกระเกตรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบแปด กิโลกรัม น้องเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม และน้องจูนรังสยานิสัยสม รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม แต่ใช่ว่านักกีฬาทั้ง สาม คนนี้จะได้สิทธิ์ไปลุยลอนดอนเกมได้ทันทีเนื่องจากตั๋วโอลิมปิกเกมที่ได้มานั้นเป็นรุ่นน้ำหนักไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ตัวบุคคลเหมือนกีฬามวยสากลสมัครเล่น ดังนั้นสมาคมจึงมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกตัวครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ล่าสุดนายปรีชาต่อตระกูลอุปนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคัดเลือกตัวนักกีฬาทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดเผยถึงหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกตัวนักกีฬาทีมชาติที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมในเดือนสิงหาคมนี้ว่า
ครั้งแรกเนี่ยเราจะให้สิทธิ์ของคนที่ไป ไปได้ได้ได้การ์ดมาที่จะไปนะฮะเพราะว่าเราก็เห็นใจเขาถ้าในกรณีเสมอกันในการ ในกรณีประลองเสมอกันเนี่ยคนที่ได้การ์ดมาเนี่ยจะได้ไปนะฮะอันนี้หลักเกณฑ์อันที่หนึ่งอันที่สองเราต้องดูเรื่องความบาดเจ็บด้วยเพราะว่ากีฬาเทควันโดบาดบาดเจ็บได้ได้ง่ายแล้วก็ถ้าบาดเจ็บแล้วฝึกซ้อมไม่ได้ ประเทศชาติก็เสียโอกาส
ทั้งนี้เมื่อ แปด ปีที่แล้วกีฬาโอลิมปิกเกมปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนประเทศกรีก นักเทควันโดทีมชาติไทยประสบความสำเร็จด้วยการคว้าเหรียญทองแดงกลับมาเป็นหนแรกจากน้องวิวเยาวภาบุรพลชัย จากนั้นถัดไปในปี สองพันแปด หรือปักกิ่งเกมที่ประเทศจีนรับเป็นเจ้าภาพ น้องสองบุตรีเผือดผ่องก็สามารถคว้าเหรียญเงินกลับมาได้สำเร็จ สำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมในครั้งนี้เทควันโดนั้นถูกจับตามองเป็นพิเศษว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ครั้งแรกกลับมาได้ ซึ่งในเรื่องนี้นายปรีชาต่อตระกูลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ลองไปฟังดูกันครับ
คือจะสังเกตดูว่าเรามุ่งมั่นมากๆนะตัวผมเองหรือท่านนายกหรือท่านเลขาธิการเนี่ย วันๆแทบไม่ได้ทำงานเลยนะครับก็มาอยู่ที่ยิมตลอดดูฝึกซ้อมตามนักกีฬาตลอดนะฮะ ก็เราก็ พูดง่ายเราก็ทุ่มสุดตัวเลยในครั้งนี้นะครับที่จะต้อง ทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้เพราะว่า ความนิยมต่างๆของกีฬาเราก็ค่อนข้างสูงในปัจจุบันนี้ตัวก็มีคนเล่นเยอะนะครับไปคัดตัวมาเราก็ได้แรงกิ้งสูงแทบทุกตัวเพราะฉะนั้นเรามีความหวังมากครับเพราะฉะนั้นผมขอเรียนว่า เราจะทำดีที่สุดนะฮะเพื่อประเทศชาติแล้วก็ เราจะทุ่ม สุดแรงเกิดเพื่อให้ ไปสู่ ความ จุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้คือเหรียญทองโอลิมปิกสักเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ทุกคน
อย่างไรก็ตามทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคนไทยทั้งชาติร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักเทควันโดทีมชาติไทยเชื่อว่าเหรียญทองประวัติศาสตร์ครั้งแรกนั้นไม่ไกลเกินจริงเพราะว่านักเทควันโดชุดนี้พร้อมเต็มที่โดยเฉพาะภารกิจสำคัญของชาตินั้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว